สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้ครับผมนะครับผมมาแจกสูตรนะครับผม มาแจกสูตรบนล่างนะครับบนล่าง ให้ชมหนึ่งสูตรนะครับ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขนะครับผมแจกสูตรก็มาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผมในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม มาดูแจกสูตรกันเลยนะครับผม สูตรนี้เป็นแจกสูตรบนล่างนะครับ เอฟ ซี นะครับ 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 เลขนาคราช นะครับวันที่วัน ที่สิบ เจ็ดนะครับ สิบ เจ็ดกุมภานะครับ หกแปดนะครับ แจกสูตรนะครับ แจกสูตรลาว พัฒนานะครับผม มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับ เลขนาคราชเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมนะครับ ยี่สิบเก้า มกรานะครับหกแปด นะครับ ผลที่ออกนะครับของวันที่ยี่สิบเก้าก็คือศูนย์แปดสามสอง สาม สอง ศูนย์ห้านะครับ สูตรที่ใช้นะครับสูตรที่ใช้ก็คือ นะครับผม นะครับผม สิบบวกสองนะครับผม ครับผมสิบบวกสอง ครับ นะครับผม ก็เท่ากับนะครับ ได้สอง นะครับผม สองบวกสามนะครับผมสองยกสามเป็นห้า ห้ายกสองนะครับผม เป็นเจ็ด ยกหนึ่งนะครับ ยกหนึ่ง ยกหนึ่งนะครับผม ครับ ครับผมก็เดี๋ยวต้องล่นเข้ามานะครับมันมันไกลไปนะครับ ครับผลของที่ออกนะครับก็คือ เก้าสาม เก้าสามแปดหนึ่ง สองสี่นะครับผม นะครับผม ก็เข้าไปที่ นะครับ เข้าไปที่รูดนะครับผม เข้าไปที่รูดสองนะครับ เข้ารูดสอง นะครับ เข้ารูดสองนะครับ ตรงถ้าติดตัวรูดเลขลาดนะครับผม จะใช้รูปสี่เหลี่ยม นะครับ ก็ได้นะครับผมได้เป็นสี่บวกสาม เจ็ดยกสองเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองนะครับผม นะครับผลที่ออกก็คือ หนึ่งสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับผม นะครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ นะครับผม ค่อยๆดูไปนะครับผม เป็นแนวทางครับผมทำให้ดูว่าเผื่อไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆได้นะครับผม นะครับสูตรหลังบ้านอย่างที่เลขลาดเคยทำให้ดูนะครับเยอะแยะมากนะครับ นะครับแค่เลขลาดไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำลงให้ดูนะครับผม นะครับ ไม่มีเวลาจริงๆครับเพราะว่า งานตัวเองก็ต้องทำนะครับผมเสร็จจากงานก็ต้องวิ่งเข้า นะครับเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการประพฤติปฏิบัติตนนะครับ จะเลยพูดให้ฟังนะครับผมว่า ไม่มีเวลาเพราะเรื่องแบบนี้ครับผมนะครับ ห้า หก เจ็ดครับ ผลที่ออกครับ ผลที่ออกนะครับ สี่หนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งสี่สองเจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับผม เข้าไปที่ ครับผม สี่สองตรงนี้นะครับผมล่าง แล้วก็เข้าเจ็ดนะครับผม เข้ารูดเจ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้เข้ารูดแปด ครับผม ทำไว้จะได้ดูง่ายนะครับสี่ ครับก็เป็นเก้าครับได้ตัวเลขเดิมนะครับ เก้า สอง สี่ห้า หก เจ็ดนะครับ ผลที่ออกครับผม สองสามสองแปด เก้าเจ็ดนะครับผม บวกสอง เข้าไปที่ไหนครับผมเข้าไปที่ เก้าเจ็ดนะครับผม เข้าบนนะครับ จะสังเกตนะครับ ว่าตัวเลขมัน เข้าไปครั้งละสามครั้งละสามอยู่นะครับ ตอนแรกแรกๆก็ไม่ได้สังเกตครับพอดี นะครับอาจารย์นะครับผม อาจารย์ให้รวยท่านแนะนำมานะครับพอไปสังเกตอ้าวจริงๆอย่างท่านว่านะครับผม นะครับ หนึ่งครับหนึ่งบวกสาม ครับผม หนึ่งบวกสาม ได้สี่นะครับ สี่สองหกเจ็ด แปด เก้าครับผม ผลครับผม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ ดูครับเข้าตัวไหนครับ เข้าไปที่หนึ่งแปดนะครับ ครับผม ครับผม นี่ครับถึงบอกว่าสลับบนล่างอยู่นะครับ มาดูครับผม ตรงนี้ได้ สาม สามบวกสามเป็นหก สามยกสองเป็นแปด เก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ นะครับผลที่ออกครับ ผลที่ออกสองสองศูนย์ศูนย์ห้า สองศูนย์ศูนย์ห้า ห้านะครับผม นะครับนี่เข้ารูดนะครับ ครับผม นะครับ นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เจ็ดสาม สองนะครับ สองสามสี่ ห้านะครับผม ผลที่ออกนะครับผลที่ออก ห้าแปด ห้าแปดแปดเจ็ด เจ็ดสี่นะครับผม นะครับผมเข้าไปที่ เจ็ดสี่บนนะครับ เก้าเก้าสองหนึ่ง เก้าสามนะครับผม เก้าสามเป็นสองนะครับ สองบวกสอง เป็นสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับ ผลที่ออกห้าแปดหกศูนย์สี่ห้า ห้าแปดหกศูนย์ สี่ห้านะครับ เข้าไปที่ตัวไหนครับ เข้าไปที่สี่ห้าตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ก็จะมีประมาณแบบนี้ครับ นะครับ ครับผม เอฟ ซี เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูครับผมก็จะได้หก เก้าสอง หนึ่ง สองสามสี่นะครับผม ครับได้สี่ ผลที่ออกครับผม สองเก้าสี่หกสี่เจ็ด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับผม เข้าตัวไหนครับ เข้าสี่หกนะครับ เข้าล่างครับ นะครับ เข้าล่าง ครับ นี่ก็ได้นะครับผม ในเลขตัวเดิมครับผมนะครับ หก เก้า หนึ่ง สองสาม สี่นะครับ นะครับ อันนี้คือของวันที่สิบ สี่ออกสิบเจ็ดนะครับผม หกแปดตรงนี้คือวันที่สิบสองนะครับกพหกแปด ตรงนี้วันที่สิบนะครับผม นะครับ มาวินกันไว้ครับผมนะครับ หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม สองสี่ สามสี่ครับ นั่นตรงนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้ถ้าในส่วนของนะครับผม ย้อนกลับมาดูของอาจารย์ ให้รวยนะครับอาจารย์ให้รวยท่านวางไว้สามสี่สองหนึ่งนะครับผม สามสี่สองหนึ่งก็จะมีครบเลยครับผมนะครับสามสี่สองหนึ่ง นะครับ สามสี่สองหนึ่งมีครบเลยนะครับผมนะครับ ทีนี้ถ้าเน้นไปที่นะครับสามกับสี่ นะครับมาดูของเลขราชก่อนนะครับ เลขราชไปชนที่ตัวไหนครับสอง ศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าตัวนี้มีไหมครับมีเก้าตัวเดียวนะครับ นะครับถ้าเก้าตัวเดียวก็จะเด่นอยู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดมีตรงนี้มีเก้าเลยครับ นะครับเดี๋ยวนะครับเก้าตัวเดียว เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับผม ก็จะเข้าไปชนที่ตัวนี้ครับ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ นะครับเลขลากก็จะให้เด่นไป ในสูตรของเลขลากจะไปชนตัวนี้นะครับ นะครับผม ตรงนี้นะครับของเลขนาคราชนะครับนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับชนนะครับผม ส่วนของอาจารย์ให้รวยนะครับผมอาจารย์ให้รวย อาจารย์ให้รวยชนไปตัวไหนครับผม ชนไปที่สามหก นะครับผม ชนไปที่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวปากกามันจะหมึกจะแห้งนะครับเดี๋ยวหาฝาปิดก่อน นะครับ อาจารย์ให้รวยนะครับผมชนไปที่นะครับผม อาจารย์อาจารย์ให้รวยชนไปที่ สามหกนะครับวงเกิน นะครับผม สามหก สามสี่นะครับผม นะครับผม สี่หกนะครับผม สี่หก นะครับ สองสามสองสี่ไม่มี สามหก หนึ่งหนึ่งสามก็ไม่มี อ่าได้แค่ชนแค่นี้นะครับผม ครับสองสำนักนะครับผม สองสำนักเพราะฉะนั้นนะครับ ครับก็สรุปอย่างนี้ครับ ชนนะครับผม ชนนะครับผม อให้รวยนะครับผม ชนไปที่ หกสาม นะครับผมสี่หก สี่สามนะครับ นะครับ ชนนะครับผม เลขนาคราชนะครับผม ชนไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมที่ต้องทำให้ชมแบบนี้นะครับผมนะครับ มีเวลาแล้ววันนี้ก็ลงให้ดูนะครับผม เอฟ ซี ครับ ครับ ขอให้ชนแล้วมานะครับผมขอให้โดนขอให้มานะครับ ครับ แจกให้ดูนะครับเป็นสูตรนะครับผม เอฟ ซี นี่ครับผม สรุปนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดนะครับผม นะครับสิบห้าคู่เจาะนี้บนล่างนะครับบนล่างนะครับ ที่มาชนกับเลขนาคราชก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับชนกับอาจารย์ให้รวยก็คือสามหก สี่หก สี่สามนะครับผมนะครับ นะครับ ไม่ทราบว่าจะมาบนมาล่างชนกันมาล่างมาบนยังไงไม่ทราบนะครับเอาแบบนี้ครับเพราะมันเป็นสูตรบนล่างนะครับ เอฟ ซี เอาละครับผม นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับของ อาจารย์ให้รวยท่านให้รูดไปที่นะครับวางไว้นะครับตรงนี้นะครับวางไว้ อย่างนี้ครับ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีตรงนี้เห็นอยู่นะครับผมนะครับ เท่าที่ดูตรงนี้คงจะเน้นไปที่นะครับผม คงจะเน้นไปที่สามกับสี่นะครับผมนะครับ นะครับสามกับสี่นะครับสูตรนี้ก็จะมีสามกับสี่ในส่วนของอาจารย์ให้รวยนะครับผม แต่ส่วนของเลขนาคราชติดไปที่นะครับผม ติดไปที่เก้านะครับผมเก้าหนึ่งนะครับผมเก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับแต่ถ้าเลขราชเด่นของเลขราชนะครับเก้าหนึ่งครับผมนะครับเก้าหนึ่ง ก็ตามที่ได้ทำให้ชมนะครับผมเด่นไปที่เก้าหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับผมนะครับ นี่ครับผม เก้าเจ็ดตรงนี้ไม่มีนะครับผมตรงนี้เก้าเจ็ด นี่ครับผม เลขล่างให้เด่นไปที่ศูนย์หนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับสองชุดเท่านั้นนะครับที่เด่นสุดนอกนั้นก็เป็นตัวรองตัวกันไปนะครับ นะครับส่วนของชนของอาจารย์ให้รวยนี่ก็ตามนี้เลยนะครับที่วงกลมนะฮะ เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ